สวัสดีค่ะ นันทิยาลิขิตอำนวยชัยนะคะ หรือจะเรียกว่าเก่งก็ได้นะคะ เก่งเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจสมุทรสงครามค่ะ ถามว่าทำไมเก่งถึงคิดจะมาลงเลือกตั้ง นายกอบจสมุทรสงครามในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวเก่งเองนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามเราเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยค่ะแต่ศักยภาพไม่ได้เล็กตามพื้นที่นะคะ ถ้าเราดูนะคะ พ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ ไม่ว่า ใครไปใครมาก็จะชมเสมอค่ะ ว่าคนสมุทรสงครามนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะ จริงใจนะคะ แล้วก็ใจดี สำหรับพื้นที่นะคะ อย่างที่เราเห็นค่ะว่า พื้นที่ของเรานะคะ ทั้งสามอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมือง อำเภออัมพวา หรือบางคนทีเนี่ย พื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประมงหรือว่าทางเกษตรกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเราใส่ ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะคะ ใส่ความรู้ความสามารถที่เรามีหรือทีมงานของเราเนี่ยเข้าไปนะคะ ทำให้จังหวัดเราเนี่ยสามารถเติบโตได้นะคะ พัฒนาได้ดีกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ทางด้านสังคม ทางด้านการท่องเที่ยวนะคะ หรือผลผลิตต่างๆค่ะ เก่งเชื่อนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ยังมี ช่องในการพัฒนาได้อีกเยอะนะคะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเก่งถึงลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ นอกจากเก่งและทีมงานที่ปรึกษานะคะ ที่อยู่ในระดับจังหวัดที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญพื้นที่ในจังหวัดเรานะคะ เรายังได้บุคลากรนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถระดับประเทศจากทางพรรคประชาชนนะคะ ที่จะเข้ามาสนับสนุนตลอดจนเป็นที่ปรึกษานะคะ ให้การบริหารงานของเรานะคะ ได้ครอบคลุมและสามารถ เปลี่ยนแปลงจังหวัดให้ดีขึ้นนะคะ ได้แน่นอนค่ะ เราจะเปลี่ยนกระบวนการทำงานค่ะ โดยเราจะดึงการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนนะคะ เข้ามาช่วยกันพัฒนาจังหวัดสมุทรสงคราม ให้มีเศรษฐกิจดี กินดี อยู่ดี สุขภาพดี ทำทุกอย่างให้เกิดความยั่งยืนนะคะ เพื่อส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกหลานของเราค่ะ นี่คือความตั้งใจของเก่งนะคะ เปลี่ยนสมุทรสงครามเพื่อส่งต่อบ้านเมืองที่ดีให้กับลูกหลานของเราไปกับเก่งนะคะ ขอบคุณค่ะ